สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปหุ้นดาวโจนส์วีไอพีกับดาวโจนส์เช้าเนาะ มันก็เช้าเหมือนกันทั้งคู่เลยเนาะ เลขมันเหมือนกันเลยนะ เอามาซื้อ ต่อเช้าได้เลยนะ รูดมาเลย ตัวเด่นก็6กับ4ตัวกันตัวรองก็0กับ2นะคะ รูด6มาเลยยาวเลย 6 0 6 1 6 2 6 4 6 6 6 8 6 5 4 0 4 1 4 2 4 4 8 4 9 0 0 0 1 0 5 0 6 0 7 0 4 0 8 2 0 2 1 2 2 2 4 2 8 2 9 2 7เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ดาวโจนส์เช้าก็เหมือนกันเนาะเลขมันเหมือนกันเนาะ รูดยาวลงมาเลย ตัวเด่นก็0กับ3 0 0 0 1 0 2 0 3 0 6 0 7 0 9 3 2 3 3 3 5 3 6 3 9 3 7 4 1 4 2 4 8 4 9 4 6 4 3 4 5 2ก็มี 2 0 2 3 2 4 2 6 2 8 2 9ตัว6นี่เราให้เอาข้างบนลงมาเลยเด้อ รูดลงมาเลย3ก็มี3ตัวก็มี5 0 7 0 1 2 0 2 6 3 0 5 6 3 2 0 3 6 2 6 6 2 6 0เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะถูก3ตัวตรงๆเด้อคืนนี้เด้อ เฮงๆรวยๆปังๆนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะโชคดีร่ำรวยค่ะ